แล้วผมก็เคยเห็นคุณด้วยเหมือนกันถ่ายนี่ถ่ายนู่นถ่ายนั่นถ่ายแม่งหมดละคนอย่างนี้นะพี่จะรำคาญมากเลยรำคาญมากรำคาญมากรำคาญมากบำเลอไลฟ์สไตล์ที่หรูหราของแม่ง
นี่เหมือนแฟนเก่าคุณเลยนี่ครับ
ก็นี่ไงเรื่องมันคล้ายๆกัน
คนนั้นเหรอ
คนที่จบไปไม่ค่อยสวยอ่ะ
ยังสวยทุกคน คุยกับเฮีย
เอาละครับเรามาอยู่กับพี่ภูมิเพชรจ้านะครับตอนนี้เรามีหนึ่งข้อความนะครับที่อยากจะถามนั่นคือผ่านจากดีเจปอนของเรามา
สำหรับใครที่จำได้พี่ปอนก็เคยเป็นดีเจที่ฮิต955
แล้วตอนนี้ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นMD ใช่ไหม
จ้ะ
โดนไล่ออกแล้วเนี่ย
โมเดิร์นด็อกพี่
MD คือ Modern Dog
บรรจงร้อยเป็นมาลัย
ยังทุย Music Director ก็ไปคุมเกี่ยวกับเรื่องเพลงอะไรอย่างนี้เอาวันนี้เรามีคำถามอะไรจากทางบ้านที่เราได้เลือกมา
ไม่นี่คือส่วนตัวเลยเพราะว่าพี่
ส่วนตัวเลยเหรอเขาไม่แคร์สังคมอยู่แล้วใช่ป่ะ
ยังมันไม่มีอะไรให้เสียแล้วแหละ ไอปอนคือเป็นนักดนตรีแล้วก็คือเล่นดนตรีด้วยถูกไหม
ใช่พี่
แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
มันเป็นภาพที่ผมเห็นบ่อย
อ่า
ร้านเหล้าก็คือเหมือนผู้ชายตั้งใจพาผู้หญิงมา
อ่า
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเราก็นั่งนั่งกันสักพักหนึ่งเขาก็จะสนใจแต่ตัวเขาเว้ยเขาจะสนใจโทรศัพท์เขาจะสนใจถ่ายรูปพอเราดูอาการผู้ชายสมมุติเราอยู่บน stage เราดูแบบ
อ่า
ผู้ชายมันก็อยากจะคุยมันก็อยากจะ
อยากจะ
ตะล่อมอยากจะทำทุกอย่างอะแต่ผู้หญิงไม่มีปฏิกิริยาตอบรับนะ
อ่า
ตอบยับหรือตอบรับ
แต่เราตอบรับเนี่ยผู้หญิงก็จะอยู่ใน feel เนี้ยก็คือ
เล่นอยู่กับมือถือสนอยู่กับมือถือ
เออหรือไม่ก็ถ่ายรูปเชื่อไหมพี่ชั่วโมงครึ่งที่ผมอยู่บน stage ผมเห็นผู้หญิงอย่างเงี้ย แล้วทำแบบเนี้ยใน1 ชั่วโมงครึ่งทำได้ทั้งชั่วโมงครึ่งเลยนะ
หมายถึงอะไรเซลฟี่ตัวเองเหรอ
ใช่
ถ่ายนู่นถ่ายนี่สมัยก่อนพี่
โอ้ยมีเยอะมีเยอะผู้หญิงอย่างเงี้ย
เห็นคนอย่างนี้นะพี่จะรำคาญมากเลยรำคาญมากรำคาญมากรำคาญมากผมก็เคยเห็นคุณด้วยเหมือนกันสมัยก่อนผมไปกินข้าวคุณก็ถ่ายนี่ถ่ายนู่นถ่ายนั่นถ่ายแม่งหมดละจนผมคิดว่าไอ้เหี้ยนานๆทีกูเจอเพื่อนกูทีนึง ทำไมแม่งเอาแต่ถ่ายนู่นถ่ายนี่วะ
เออของผมเนี่ยถ้าผมจะถ่ายเนี่ยคือขายของแต่ถ่ายหน้าตัวเองเพียวๆเนี่ยไม่ถ่าย
คือแต่ละคนเนี่ยเขามีเหตุผลที่แตกต่างกัน อย่างเพชรจ้าเนี่ยเคยบอกเฮ้ยกูมาเที่ยวกูมาอะไรก็จริงนะแต่ว่าถ้ากูได้ทำงานด้วยเนี่ยกูโอเค
ใช่
แต่ถ้าเกิดมึงแบบชวนกูมาเพื่อแบบเที่ยวมากินเหล้ามาพักผ่อนแล้วกูไม่ทำงานเลยกูไม่โอเค
เออเสียเวลา
ซึ่งก่อนหน้าน่ะ กูไม่ get กูไอ้เหี้ยเงินทองมึงก็มีอยู่แล้วมึงมาพักผ่อนทีมึงก็ enjoy สิวะวางมือถือไม่ต้องทำงานจนกระทั่งวันหนึ่งอะที่กูอะเหมือนกับว่ากูพักทิ้งงานไปยาวหลายปีนะ
ครับ
แล้วกูรู้สึกว่าชื่อเสียงกูก็น้อยลงน้อยลงรายได้กูก็น้อยลงน้อยลงทุกอย่างกูน้อยลงหมดเลยอะแล้วทุกวันนี้มันเป็นโลกดิจิตอลไปแล้วอะไม่ต้องไปทำงานหาแล้วแต่หารายได้จากโลกออนไลน์ได้กูก็เลยมาดูไอ้เพชรจ้าเนี่ยเป็นตัวอย่างเอ๊ะวันมันถ่ายนู่นถ่ายนี่แต่ว่า
ทำงานออนไลน์ครับผม
engagement เขาดีคนดูเขาสูงวิวแต่ละคลิปเป็นแสนกูก็เลยเริ่มทำบ้างทำกับข้าวเฮียหาอะไรคนดูเป็นแสนแสน
ครับ
หลังจากนั้นสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือเงินทั้งหมดของผมตอนนี้ 90% มาจากออนไลน์หมดแล้วมันทำให้คิดถึงโฆษณาหนึ่งไม่รู้ว่าปอนเคยเห็นป่ะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอะถ่ายแต่รูปตัวเองถ่ายซ้ายถ่ายขวา
เอ อ
เพื่อนๆก็มัวแต่มองว่าอีเนี่ยไม่ทำงานทำการ
เออ
ไปแต่ที่เก๋ๆเหมือนกับพยายามทำตัว
อัปเดตชีวิต
สงสารพ่อแม่นะเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะก็ต้องไปเอาเงินพ่อแม่มาบำเรอไลฟ์สไตล์ที่หรูหราของแม่งแล้วก็ถ่ายแต่รูปสวยๆด่าว่านินทาเขา
นี่เหมือนแฟนเก่าคุณเลยนี่ครับ
ก็นี่ไงเรื่องมันคล้ายๆกัน
อ๋อ
คนนั่นเหรอ
คนที่จบไปไม่ค่อยสวยอ่ะ
ยังสวยทุกคนที่
หมายถึงแฟนน่ะเหรอ
ใช่ สิ่งที่เขาทำหลายๆอย่างโดยที่เราไม่รู้นะครับก็คือเขาอาจจะทำงานอยู่ก็ได้สร้างโปรไฟล์สร้างโซเชียลแพลตฟอร์มรีวิวสินค้าให้ลูกค้ารีวิวเสื้อผ้าบางคนเนี่ยขายเสื้อผ้าออนไลน์ที่เขาถ่าย 2 3 4 5 ทีเนี่ยก็คือถ่ายตุ้มหูของเขามันเหลี่ยมมันไม่ได้หรือว่ามุมมันผิดหรือไม่สวยแต่นี่ไม่ได้บอกทุกคนในกรณีของคนที่
เอาคนที่มัน
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
คนที่มันไม่ได้ถ่ายอ่ะมันไม่ได้ถ่ายงานน่ะ
แล้วมาทำตัวอย่างเงี้ยคุณไม่ถึงจัดการครับคุณเพชรจ้า
คือจริงๆผมว่าผมเห็นเยอะมากรอบข้างผมเนี่ยมีเยอะมากผมว่าเขาน่าจะ หลงกับใบหน้าของตัวเองในสมัยก่อนก็คือคล้ายๆคนที่เห็นกระจกแล้วแม่งต้องหยุดต้องหวีผมบ้างต้องเสยผมบ้างแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไงมึงมีกระจกซึ่งเป็นมือถือแล้วในมือถือเนี่ยมันก็มีแอปซึ่งส่องแล้วดูสวยกว่าหน้าจริงก็ยิ่งชอบดู
อะไรได้
ไอ้พวกเนี้ยยิ่งเสพยิ่งติดถ่ายไปเรื่อยมันอุ๊ยมันสวยมันสวยมันสวย
มันชั่วโมงกว่าเลยนะ
คนบางคนไม่ได้เสพติดนะแต่ว่านี่เป็นค่านิยมของสังคมที่น่ากลัวเหมือนกัน
มัน
คือเราต้อง
ผมว่ามันเสพติดว่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยคนนั้นก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีคนนี้ก็ดูดีทำไมฉันดูไม่ดีก็ถ่ายแม่งจนกว่าจะดูออกมาดีแล้วก็ไปแต่งรูปผู้หญิงสมัยนี้แต่งรูปกันไม่ได้แต่งรูปกัน10
ใช่
นาที5 นาทีนะครับ
แต่งครึ่งชั่วโมง
no 1 วัน 2 วัน 3 วันนะครับ
เพื่อที่จะได้รูปสวยๆรูปหนึ่ง
ใช่ มีอาชีพที่เขาส่งไปเพื่อให้คนอื่นแต่งและส่งกลับมาด้วย
เออ
รูปละ100 บาทรูปละ200 บาทเหมือนกับแรงกดดันของสังคมบอกว่าเขาต้องสวยต้องอะไรอย่างนี้ทีเนี้ยมันไร้สาระมึงควรทำไงมันก็อาจจะเป็นเกณฑ์ดีสำหรับผู้ชายอย่างตัวพี่ไปแล้วเจอผู้หญิงเนี้ยกูรู้แล้วครั้งหน้ากูไม่เอามึงละเพราะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันชัดเจนก็คือตัว
ได้
กูเนี่ยไม่ได้มีความน่าสนใจเท่ากับโลกในมือถือมึงเพราะรู้แล้วโอเคมึงไม่สนใจกูกูจะไปสนใจมึงทำไม ผู้ชายบางคนก็พยายามที่จะแบบเรียกร้องความสนใจกระตือรือร้นที่เขาจะหันมาสนใจแต่พี่ถ้าเกิดเจอผู้หญิงเนี่ย
แล้วตรงนั้นพี่จัดการไง
ตรงนั้นอ่ะช่างหัวแม่งเลย
ใช่ช่างหัวมัน
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลย
ไม่แต่กูว่ามองถ้าในมุมกลับกันนะใจเขาใจเรานะก็คือผู้ชายอะ entertain ได้ไม่ดีพอ
ใช่
ทำให้ผู้หญิงอะแม่งต้องไปเล่นมือถือต้องไปถ่ายหน้าตัวเองถ้าเกิดอยู่ในเจอผู้ชายที่มันสนุกนะมึงไม่มีเวลาแม้แต่จะจับมือถือเลยจะบอกให้มึงรู้ตัวอีกทีคือหน้ามึงเละเป็นผีไปแล้วอะ
ใช่ ก็คือ step ผู้ชายก็ไม่ดีพอด้วย
ผู้ชาย step ไม่ดีด้วย
ทีนี้กลับมาเรื่องของคนที่ทำงานอย่างผมเนี่ยทำงานอย่างคุณเนี่ยทำงาน
ครับ
ผมจะบอกเสมอเลยนะผมไปร้านอาหารเพื่อนอะไรเงี้ยอาหารเหินมาละเฮ้ยพวกมึงกูขอโทษจริงๆขอโทษเดี๋ยวขอกูถ่ายก่อนนะกูเป็นบล็อกเกอร์นะผมไปเมืองนอกไปออสเตรเลียไปเลยเจอฝรั่งแบบขอโทษนะครับผมเป็นยูทูบเบอร์ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะผมขออนุญาตถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายเสร็จปั๊บลงรูปที่กูต้องการปั๊บกูวางมือถือเลยโอเคผมทำงานเสร็จแล้วครับตอนนี้กู
เขาเรียก
enjoy ละ
beauty beauty
ยังไง
Beauty ไง beauty shot อ่ะ
อ่ะก็คือกล้องแดกก่อนแต่ว่าเราจะบอกเสมอว่าเนี่ยวันนี้มาเดทกับหนูนะ
เออ ใช่
สมมตินะ กุ้งใหญ่มาเป็นกุ้งของหนูที่หนูต้องแดกนั่นแหละเออพี่ซื้อสั่งมาให้หนู แต่ก่อนหนูแดกขอพี่แบบถ่ายเซลฟี่ก่อนได้ไหมรูปหนึ่งปั๊บอันนี้ตัวเนี้ยไลฟ์วิ่งแน่นอนกูก็กลับมาเป็นโปรไฟล์ของกูเดี๋ยวเชิญหนูแดกนะ มีอะไรมาก็เฮ้ยขอถ่ายเก็บเหลี่ยมเก็บวิดีโอก่อนนะ ขอโทษจริงๆ มันเป็นงานพี่จริงๆทำงานเสร็จแล้วหลังจากนี้ขออนุญาตวางมือถือแล้วเรามา enjoy กันเลย ก็มีก็เคลียร์กันได้ คนจะได้เข้าใจเรา
แต่ก็เห็นอย่างที่พี่บุ๋มเห็นนะ อย่างล่าสุดสัปดาห์ล่าสุดเลยที่ผมเห็นคือ ผมไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวนี้เขาเล่นอะไร ที่มันเป็นแอปเหมือนแบบเหมือนเราต้องซื้อเข้าไปดูเหรอเขาก็ถ่ายเขานะนี่ค่ะอยู่ร้านนี้นะคะ เป็นไลฟ์นะ
อ่า
อันนี้กูเข้าใจแล้วอันนี้คือทำงาน
อันนี้อีกอันหนึ่ง
นี่ทำงาน
คิดที่ไลฟ์คิดที่ไลฟ์
มันมีอยู่หลายแบรนด์อันนี้คือเขาถูกจ้างให้ออกอากาศวันละชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเขาอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยบางคน
ต้องไลฟ์ต้องไลฟ์
นักร้องนักดนตรีบางคนก็เล่นกีตาร์ไปแล้วก็เปิดไลฟ์ไป บางคนก็ทำเฮี้ยทำหาออกกำลังกายไปเปิดไลฟ์ไปเขาก็คือต้อง entertain มันเป็นอยู่ในสัญญาของเขาแก่ๆมึงไม่เข้าใจหรอกไอ้ปอน มึงไม่วัยรุ่น
ไม่ไงผมแค่สงสัยว่าผมเห็นผู้ชายที่มีอาการแบบโคตรเซ็งอ่ะมากันทำไมวะ
เออ
ไม่หรอกผู้ชายอาจจะแบบ
อะไรเงี้ย
entertain ได้ไม่เก่งพอทำให้ผู้หญิงเนี่ยมันก็ไปเล่นอย่างอื่นไปเล่นมือถือไปถ่ายรูปตัวเองดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ย entertain ถึงอ่ะยังไงผู้หญิงก็ไม่เล่นหรอกมือถืออ่ะ
คือจริงแล้วเราไม่เข้าใจที่มาที่ไปของแต่ละคนไงเพราะว่าอย่างพี่เนี่ยเคยคุยกับคนที่เป็นเหมือนกับเป็นกึ่งอินฟลูเอนเซอร์เป็นแม่ค้าออนไลน์เพราะฉะนั้นทุกวินาทีเขาอะมันคือการเอามือถือออกมาเนี่ยมันคืองานหมดเลยนึกออกปะเดี๋ยวสักพักหนึ่งโทษนะคะหนูต้องไลฟ์ในช่องนี้ชั่วโมงครึ่งนะคะแต่งหน้าไปไลฟ์ไปอยู่ร้านอาหารสวยๆไลฟ์ไปถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวขอถ่ายนี่ก่อนนะคะขอถ่ายนู่นพี่ภูมิช่วยถ่ายนี่แต่เรารู้ว่าเนี่ยมันคืองานของเขาถ้าเราชอบเขาเราก็อยากสนับสนุนนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็อาจจะนั่งเบื่อๆนั่งเหี้ยอะไรของเราไปเขาก็ทำเขาไปเสร็จปั๊บหลังจากนั้นเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเรา เข้าห้องแล้วก็ยิ้มกัน
ยิ้มนี่หมายถึงว่า ลืมตาแล้วก็
Land of Smile
ยิ้มยิ้มกว้างอะนะฮะ
เป็นไรครับผมเป็นไรครับผม
<laughs>